สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ค่ะ รถครอบครัวนะคะ มือ2มีนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 นะคะ วันนี้ใครอยากได้รถ7ที่นั่งนะคะ รถครอบครัว สวยๆ สภาพดีๆ ไมล์น้อยๆ ผ่อนถูกๆ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ วันนี้ใครเห็นคลิปนี้แล้วบอกตรงนึงว่าคุ้มมากๆนะคะ รายละเอียดค่าตัวและสภาพรถภายนอกภายในนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้องจ๊ะจ๋าจะพานะคะ FC แล้วก็ท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดรอบคันรถนะคะ คันนี้ได้ปี 2021 นะคะ แล้วก็บอกก่อนว่าไมล์เนี่ยน้อยมากเลย ไมล์ใช้งานไปเพียง 37,000 กิโลเมตร สภาพสวยมากนะคะ สวยแบบสุดๆเลยนะคะ สวยจริงๆ น็อตไม่ขยับสีเดิมโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งหมดนะคะ ใครที่อยากได้รถราคาประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องรอรถป้ายแดงสภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลย ตัว Legender นะคะ เป็นที่น่าสนใจเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ป้ายแดงไม่มีส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ก็ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สภาพสวยๆนะคะ เดิมจริงๆ ถือว่าคุ้มค่านะคะ ในราคาเพียง 1,599,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 ชนกับป้ายแดง สภาพรถดีๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ใครก็สามารถเป็นเจ้าของได้ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ดูความสวยความเดิมนะคะ ไฟโคมไฟด้านหน้านะคะ สภาพค่อนข้างใหม่นะคะ เพราะว่ารถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำและใช้งานน้อยนะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้ามีให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์รอบทิศทาง สำหรับตัว Legender นะคะโฉมนี้นะคะ ได้กล้อง 360 นะคะ กล้องมองรอบทิศทางเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนจอดตอนถอยนะคะ เดินหน้านะคะ จะมีกล้องนะคะ ให้เราดูนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่คุณลูกค้าได้มากเลย โดยเฉพาะคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวขับ4ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ได้เป็นตัวขับ4นะคะ เป็นตัว Legender 2.8 Sigma 4 นะคะ หรือว่าตัวขับ4 ความสวยความเดิมจุดต่อมานะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ความสวยของเดิมนะคะ น็อตนะคะ จะไม่มี รอยแกะนะคะ ไม่มีรอยถอดนะคะ สังเกตจากตัวนะคะบอดี้รถนะคะ รวมไปถึงใต้ซุ้มล้อนะคะ ค่อนข้างนิ่มนะคะ จะต่างกับตัว Fortuner ธรรมดานะคะ ตัว Legender นะคะ สังเกตนะคะ ความสวยความเดิมน็อตไม่ขยับ ในส่วนตัวของล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะคะ ตัวล้อแม็กนะ แม็กบาลายสปอร์ตสี two-tone นะคะ มาพร้อมยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 24 นะคะ ในส่วนของตัวขอบยางนะคะ มาพร้อม R18 นะคะ มาพร้อม R18 ขออภัยค่ะ R20 นะคะ ยางปี 21 นะคะ ขนาดดอกยางใช้ได้อีกยาวๆนะคะ สภาพภายนอกนะคะ เดิมนะคะ แล้วก็สภาพค่อนข้างใหม่ทั้งหมดนะคะ แทบจะไม่มีรอยตำหนิเลย เดี๋ยวแค่รอสปาแล้วรอส่งมอบได้อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนตัวของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ได้มาพร้อมพับนะคะ อัตโนมัติไฟฟ้าเป็นสีดำตัดไฟเลี้ยว LED แล้วก็มีกล้องมองมุมอับให้ด้วยนะคะ เวลาเลี้ยวซ้าย ฟังก์ชันให้มาเยอะมากนะคะ ครอบคลุมมากนะคะสำหรับตัว Legender ใครตามหา แล้วก็แบบว่าไม่อยาก ไปป้ายแดงนะคะ อยากจะฟรีดาวน์นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตและรายได้ของลูกค้าจริงๆ แล้วก็อาชีพด้วยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าสามารถ support ลูกค้าได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ที่เปิดประตูนะคะ เป็นโลโก้คำว่า All New Legender นะคะ แล้วใส่ลาย Kevlar นะคะ มาให้ตัดกับตัวหนังสือสีแดงค่อนข้างสวยมาพร้อม Smart Entry นะคะ สภาพบันไดทางขึ้นก็อยู่สภาพสวยๆ ใหม่ ๆ นะคะ สวยใหม่จริงๆ คันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไมล์วิ่ง 37,000นะคะ ไม่มีตำหนิ แถมว่าดอกเบี้ยก็ชนป้ายแดง ราคาถูกกว่าป้ายแดง แต่ดอกเบี้ยชนป้ายแดงนะคะ ไมล์37,000นะคะ ประหยัดคุ้มกว่าเยอะแน่นอน คุ้มกว่าเยอะแน่นอนนะคะ เห็นใครที่ตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบคว้าเลยตอนนี้ที่เพชรยนต์มีแค่คันเดียวนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดู อันนี้คือสภาพใต้คัสซีนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะแน่นอน ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ รถไม่มีตำหนิเลยนะคะ สภาพดีๆ สภาพสวยๆนะคะ แม็กสี่ล้อนะคะ ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแตก ไม่มีรอย แก้ไข ไม่มีรอยขูดเลย เนี่ยค่ะ สภาพค่อนข้างใหม่จริง ๆ เพราะว่า ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะคะ ดอกเบี้ยถูกเท่าป้ายแดงนะคะ ความคุ้มค่านะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ อาจจะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เรื่องมือสองนะคะ หรือว่าเปรียบเทียบกันอยู่นะคะ ตอนนี้ลองตัดสินใจดูนะคะ ความคุ้มค่านะคะ ราคา 1,599,000 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ทำได้นะคะ หรือใครจะซื้อสดนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ ลูกค้าต่างๆนะคะอ่ะในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ไฟเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เวลาเลี้ยวนะคะ ไฟจะวิ่งนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะวิ่งแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น จุดเด่นๆของ Legender เลยนะคะ มาพร้อมโลโก้ 2.8 Legender นะคะ สังเกตเลยนะคะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะเลย สภาพสมบูรณ์แบบมาก สวยจริง ๆนะคะ สวยมาก โอ้โห ใครอยากได้นะคะ เหลือแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ ด้านหลังได้อะไรกันบ้างนะคะ ดูตัวโครเมียม เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ดูคลาสสิกมากๆนะคะ ไม่มีใครซ้ำเลย Legender นะคะ ไม่มีใครเทียบซ้ำเลยนะคะ สปอยเลอร์ใหญ่ๆนะคะ สวยๆ มาพร้อมไฟเบรกดวงตาที่ 3 แล้วก็ในส่วนของที่เปิดไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ กดค้างไว้ 3 วินะคะ ประตูก็จะเปิดโดยอัตโนมัติ ตัวนี้น่าจะยังไม่มีเซ็นเซอร์คลิกนะคะ ยังไม่มีเซ็นเซอร์คลิกให้ดูน็อตให้ดูความเดิม ไม่มีรอยแกะนะคะ ใครอยากได้รถมือสองสภาพป้ายแดงแบบนี้ ต้องรีบตัดสินใจด่วนๆเลยนะคะ เล็งหารถ Toyota Fortuner Legender สภาพสวยๆ ราคาดีๆนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะมีการสปาทำความสะอาดรถ checklist นะคะ อีกประมาณ 20 รายการนะคะ ก่อนส่งมอบลูกค้าแน่นอนได้ความคุ้มค่านะคะ ตอบโจทย์ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะ pan ให้ดูตรง headroom นะคะ โอ้โห headroom เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ เบาะหนังสีดำสภาพเบาะใหม่มากกลิ่นหอมยังอยู่ไมล์ใช้ไป 37,000 กิโล ราคาหายไปเกือบ 300,000นะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ ถือว่าคุ้ม นี่สภาพรถภายด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะมีการดูดฝุ่นทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ มีถาดรองท้ายใส่ให้ด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เรามีให้ลูกค้าครบทั้งหมดนะคะ มีให้คุณลูกค้าครบทั้งหมด ได้มาแบบไหนตั้งขายแบบนั้นเลยจากป้ายแดงนะคะ ตรงนี้มีกันรอยให้ด้วยนะคะ โลโก้ Legender อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ หลายตำแหน่งมากนะคะ ความคุ้มนะคะ อันนี้คือเป็นของ standard จากโรงงานเลยนะ รวมไปถึงตัววัสดุต่างๆนะคะ น้องจะแพนกล้องให้ดู อยากให้คุณลูกค้านะคะ มาชมรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ ท่านนะคะ FC หลาย ๆ คนที่ตามหารถครอบครัวสภาพดีสภาพสวยราคาดีไม่น้อย นะคะ นี่ช่วงล่างนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ น่าจะมีการตัดติดกันโคลงมาให้นะคะ ติดกันโคลงมาให้นะคะ อันนี้เป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าเวลาเข้าโค้งนะคะ จะได้ save แรงนะคะเหวี่ยงนะคะ ล้ออะไรครบนะ ทุกอย่างครบหมดเลยค่ะ ขอเสียงคนที่อยากได้นะคะคันนี้นะคะ มาคุยเงื่อนไขกับน้องจ๊ะจ๋าได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเอาไปเลย 2.59 นะคะ ลูกค้าข้าราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจอาชีพพนักงานบริษัทนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เกษตรกรนะคะ ซื้อได้หมดเลย ขอเพียงรายได้นะคะ ต้องพอ 2 เท่าของค่างวด ในส่วนของตัวเบาะตัวนี้นะคะเขาออกแบบมาเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาว เดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวนะคะ เพราะว่าจะออกแบบแตกต่างไปกับเจ้าตัว Fortuner เลย เบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ ทั้ง 2ตำแหน่งนะคะ ทั้ง 2 เบาะเลยด้านหน้านะคะ น็อตไม่มีรอยแกะ รถสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะ FC นะคะรถสภาพป้ายแดงจริงๆ ปุ่ม Engine Start นะคะ ปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าก็ออโต้นะคะ กระจกสีบานเลยนะคะ สภาพค่อนข้างใหม่นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มี cruise control เรียบร้อยนะคะ พวงมาลัยค่อนข้างใหม่ สภาพใหม่จริงๆ รถคันนี้นะคะกลิ่นหอมยังอยู่เลยนะคะ ความคุ้มค่าคุณลูกค้าลองคิดดูนะคะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ อยากได้รถสวยๆที่มีคุณภาพที่บริษัทเพชรยนต์น้องจ๊ะจ๋าก็นำมาเสิร์ฟแล้วก็นำมา present ให้นะคะ ในส่วนของคอนโซลเกียร์นะคะ ลูกค้าเห็นความใหม่ใช่ไหมคะ ค่อนข้างใหม่นะคะ ปุ่ม Eco Mode นะคะ ปุ่ม Stop นะคะสุ่มสปอร์ตนะคะ มีให้หมดเลยนะคะขับ4โหมดก็ลื่นไถลโหมด auto stop นะคะ มีครบนะคะ ฟังก์ชันให้มาเยอะมาก แล้วก็น้องจ๊ะจ๋านะคะ จะอยากจะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ น้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะและจะให้ดูนะคะกล้อง ความชัดของกล้องนะคะ ให้ดูความชัดของกล้องนะคะหน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะหน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 37,125 กิโลเมตรนะคะนี่เขาก็จะบอกเลยว่าทำอะไรอยู่นะคะเป็นโหมดที่ เป็นหน้าจอนะคะดิจิตอลเลยนะคะ โอ้โหสวยนะคะนี่ระบบหน้าจอนะคะกว้างมากนะคะตรงหน้าจอนี้ อันนี้คือ เป็นระบบสัมผัสนะคะ เครื่องเสียงจะเป็นของ JBL นะคะเป็นของ JBL เลย อันนี้คือสวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆระบบวิทยุนะคะก็จะมีบอก ตอบโจทย์นะคะทุกการใช้งานมากๆเลยนะคะรวมไปถึงตัว Air Auto นะคะ คือฟังก์ชันตรงนี้นะคะตรงนี้เขาจะมี SD card ใส่ให้นะคะ ก็จะมี SD card ตัวนี้น่าจะมีมาแล้วนะคะไม่มีที่ใส่น่าจะมีติดมาแล้วแต่ว่าเครื่องเสียงลำโพงนะคะจะเป็นของ JBL ไม่ใช่ว่า ติดโชว์มาเฉยนะคะแต่เป็นของที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะระบบลำโพงก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างนุ่มไพเราะนะคะขับสะดวกสบายนะคะแล้วก็ในส่วนตัวของ ไฟนะคะ Headroom นะคะจะเป็นระบบแบบ LED เลยนะคะนี่สว่างเหมือนไฟบ้านเลยนะคะ สวยนะคะน่าสนใจน่าใช้งานคันนี้เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะลองใส่นะคะ เกียร์ถอยให้ดูแล้วก็ตรวจสัมผัสที่จอนะคะ กล้องจะบอกเลยนะคะระบุนะคะ โหมดว่าอยู่แถวไหนนะคะเป็นกล้องของทิศทางกล้องค่อนข้างชัดนะคะ จอดปุ๊บก็มีกล้องหน้านะคะส่อง ดูบอกระยะด้วยนะคะแล้วแต่เราจะเลือกโหมดดูโหมด 3D นะคะนี่ 3D ด้านข้าง ลูกเล่นค่อนข้างจะ สวยแล้วโอเคเลยนะคะ ใครสนใจนะคะรุ่นนี้ก็เล็งอยู่ลองตัดสินใจดูนะคะน้องก็จะรีวิวก็ เท่าที่ทราบนะคะเพราะว่าไม่ได้เม่นสเปคมากแต่ว่า อยากพยายาม present ความเดิมนะคะให้ลูกค้าเห็นนะคะให้คุณลูกค้าเห็นความสวยความเดิมของรถนะคะ เน้นความเดิมนะคะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวเรามาศึกษานะคะเดี๋ยวเราไปใช้งานแค่ไม่เท่าไหร่เราก็จะคุ้นกับเขาแล้วนะคะสำหรับรถนะคะถ้าเราได้เป็นเจ้าของนะคะ นี่คือภายในเราได้เห็นไปแล้วนะคะเราไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้าน หลังนะคะแถวกลาง แถวกลางนะคะคุมโทนสีดำตัดกับสีขาวนะคะโลโก้ Fortuner ครบนะคะ ชัดสวยนะคะรถไม่ช้ำสติกเกอร์ตรงโครเมียมนะคะโลโก้ Legender ยังไม่เอาออกเลย นะคะ สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงจริงๆคุณลูกค้าน็อตไม่มีรอยแกะนะคะ ตรงกระดูกงูนะคะเอาบอกตรงเลยความจำเป็นนะคะน้องก็จ๋าไม่อยากแกะให้ดูนะคะน้องจ๋าจะบอกทุกคลิปเลยเพราะว่ากลัวหลวมนะคะเดี๋ยวมันจะมีผลนะคะในระยะยาวนะคะจากการน้ำฝนการเสียงนะคะถ้ายืดนะคะจะเสียตังค์เปลี่ยนแพงเลย เดิมแน่นอนรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะแทบจะไม่มีห้องแทบจะไม่มีรอยพูด รอยใช้งานเลยนะคะค่อนข้างจะใหม่สภาพค่อนข้างจะสวยเลยแหละนะคะสวยมากๆเลยนะคะทุกอย่างเขาจะพยายามสื่อให้เห็นว่าคันนี้นะคะเป็น Legender นะคะเนี่ยไฟมีให้เสียบชาร์จแบตนะคะเยอะมากไม่ห่วงนะคะออปชั่นคันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยห่วงนะคะรุ่นนี้นะคะแอร์นะคะก็ให้ถึง3จุดนะคะอันนี้คือเพิ่มมาให้นะคะใครสนใจรุ่นนี้นะคะอยากเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner Legender 2.8 Sigma 4 นะคะ ใครก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้สวยๆนะคะส่วนมากเลยนะคะคนที่ สนใจรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น อาชีพข้าราชการนะคะหรือว่าท่านที่ทำงานนะคะ รายได้ที่อยู่ท้องค่าของค่างวดนะคะส่วนใหญ่เลยนะคะขึ้นกับความชอบของแต่ละบุคคลโลโก้จุดเด่นๆตรงกระด้าด้านหน้านะคะก็จะเป็นโลโก้คำว่า Legender นะคะสวยนะคะโอ้โหมีแค่คันเดียวในที่บริษัทเพชรยนต์ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันนะคะน้องอาจารย์จะพาไปชม ส่วนสภาพเครื่องยนต์นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 เชื้อเพลิงดีเซลนะคะคุณลูกค้าคันด้านหน้าเน้นของเดิมความเดิมนะคะเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำเพราะว่าถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่นำเข้ามาให้ลูกค้าแน่นอนอยากให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าอยากให้คุณลูกค้าได้สิ่งที่ดีนะคะไปใช้คู่ใจนานๆนะคะผ่อนสบายๆนะคะใครก็เป็นเจ้าของได้เครื่องยนต์เดิมทั้งหมดเลยนะคะแห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์ดีมากเลยนะคะคุณลูกค้านะคะสวยๆนะคะเครื่อง 2.8 ขับ 4 นะคะอ่ะ ฉนวนกันความร้อนอยู่สภาพสวยสภาพเดิมแน่นอน น็อตไม่มีขยับนะคะน็อตไม่มีขยับ นะคะแก้มซ้ายแก้มขวา เดิมทั้งหมดแนะนำให้มาชมรถตัวจริงนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพถ้าใครมาไม่ถูกโทรถามน้องจ๊ะจ๋าแล้วน้องจ๊ะจ๋าจะส่ง location ให้นะคะมาชมรถถ้าซื้อสดล้าง1ชั่วโมงขับกลับได้เลยหรือใครจัดไฟแนนซ์เร็วสุด15นาทีก็สามารถขับกลับได้เลยนะคะทุกอย่างคุยเป็นเคส by เคสแล้วก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะคะจุดสำคัญที่น้องจ๊ะจ๋าพยายาม present รถสวยๆสภาพดีๆสภาพเดิมๆนะคะประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคาน้องจ๊ะจ๋าอยากให้คุณลูกค้าและ FC ได้ความคุ้มค่านะคะในคันนี้ไป เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้น้องจ๊ะจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำรถครอบครัวรีวิวให้ดูในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ